สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วนะคะ สาฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะ สาสานะคะ จากเพจสาสาสอนรวยด้วยออนไลน์บอกเลยว่า ถ้าคุณนะคะเข้ามาในเพจนี้นะคะ คุณเข้ามาในอาณาจักรของสาสานะคะ คุณจะได้รับเทคนิคในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ คุณจะได้รับเทคนิคในการออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และนอกจากนี้นะคะ คุณยังได้เทคนิคนะคะ เกี่ยวกับแนวคิดแรงบันดาลใจ mindset ต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถที่จะแบบ ครอบคลุมหมดเลยทั้งหมดเลยนะคะ ในเพจนี้นะ โอเคปะ วันนี้นะคะ วันนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดกันนะคะ ในวันนี้ก็คือ นะคะ วิธีนะคะ วิธีคิดเนื้อหาในการไลฟ์สด วิธีการเขาเรียกว่าวิธีการคิดหัวข้อในการไลฟ์สดดีกว่า นะคะ ซึ่งบอกเลยว่า หลายๆคนขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ หลายๆคนวันนี้อยากจะออกมาไลฟ์สดถูกไหมคะ หลายๆคนเนี่ยวันนี้อยากที่จะแบบออกกล้อง ไม่ว่าจะอยากจะออกมาขายสินค้าหรือบริการของคุณนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีนะคะ บอกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะ หลายๆคนอยากออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาเป็นโค้ชเป็นครูถูกไหมคะ เข้ามาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ แต่ก็วันนี้ไม่รู้จะแบบเอาอะไรมาพูด ถ้าคนที่มีสินค้าก็ดีไป คุณก็เอาเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของคุณมาพูดถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีหลักวิธีคิดนิดนึงเนาะ นะคะ ซึ่งวันนี้สารนำมาฝากกัน คุณรู้ไหม คุณลองแบบว่า ลองจินตนาการดูก็ได้ค่ะ ถ้าเราในฐานะผู้ฟัง อันนี้ไม่ใช่ในฐานะผู้พูดนะ แต่เราลองจินตนาการว่าถ้าเราเป็นผู้ฟังอะค่ะ เราอยากรู้ เรื่องอะไรอะค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณเอาเรื่องที่คุณอยากรู้ในฐานะผู้ฟังอะออกมาเป็นหัวข้อในการไลฟ์หรือในการทำวิดีโอนะคะ สาจะบอกเลยว่า ง่ายมากที่สุดค่ะ นั่นก็คือคิดจากปัญหาของเราเองเนี่ยแหละค่ะ คุณยังแบบว่าช่วงแรกนะ คุณยังไม่ต้องไปมองปัญหาของคนอื่น หรือยังไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นเนี่ย เขาจะแบบต้องการรู้หรือไม่รู้อะไร วิธีการฝึกนะคะ ฝึกพูดง่ายๆ ในระหว่างที่ช่วงแรกๆที่เราเข้ามาทำออนไลน์เนี่ย แล้วหลายคนบอกว่าฉันไม่สามารถพูดอะไรที่มันแบบนานๆได้อะหรือ คุณรู้ไหมสาจะบอกว่ากับการที่เราพูดเรื่องตัวเองนี่แหละมันพูดได้นานที่สุดแล้วนะคะเพราะช่วงแรกสาแนะนำนะสาแนะนำเลยให้คุณคิดจากปัญหาของตัวเองนี่แหละวันนี้คุณมีปัญหาอะไรบ้าง หลายคนคุณลองวิเคราะห์ดูนะ หลายคนบอกว่าไม่มีปัญหาใช่ไหมคะไม่มีปัญหาคุณก็สามารถดูจากปัญหารอบข้าง ผู้คนนะคะหมายถึงผู้คนรอบข้างนะคะที่คุณรู้จักหรือคุณสนิทสนมหรือคุณอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาดูจากปัญหาของเขาและหยิบปัญหาเนี้ย นะคะและหยิบปัญหาเนี้ยมาพูดในไลฟ์สดของคุณได้สาจะบอกแบบนี้นะว่าการที่คุณน่ะพูดหรือแก้ปัญหาให้กับใครบางคน นะคะพูดหรือแก้ปัญหาให้กับใครบางคนนะมันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า พอคุณเหมือนกับคุณอะค่ะคุณได้ช่วยใครบางคนเนี่ยเขาก็จะแบบเคารพศรัทธาคุณและต่อไปเขาก็จะแบบว่าไม่ว่าคุณจะพูดหรือจะขายสินค้าหรือบริการอะไรอะค่ะเขาก็จะแบบว่า มาพร้อมที่จะแบบสนับสนุนคุณโอเคปะคะคุณพอเก็ต ไหมคะคือถ้าวันเนี้ยนะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันได้นะคะสาฝากกดแชร์ออกไปด้วยเนาะสาฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะค่ะขอต่อเลยแล้วกันเนาะอาจจะแบบว่าตอนนี้นะคะอาจจะคือแบบว่าดูสองกล้องนะคะอาจจะแบบสลับไปสลับมานิดนึงนะคะเพราะเราหลายหลายช่องทางนะคะก็คืออย่างที่บอกค่ะวิธีง่ายๆคือนำปัญหาของเรามาปัญหาในช่วงเนี้ยที่หลายๆคนมีนะคะที่หลายๆคนมีตอนนี้คืออะไรคะส่วนใหญ่ประสบปัญหาเอาคนส่วนใหญ่เนาะด้วยความที่แบบว่าวิกฤตเศรษฐกิจมันเป็นแบบเนี้ย นะคะคนกระโดดเข้ามาในโลกออนไลน์กันเยอะ ถูกไหมคะอาจจะ บางคนนะคะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินถูกไหมคุณก็ยกปัญหาเนี่ย คุณก็ยกปัญหาพวกเนี้ยมาพูด นะคะและโดยเฉพาะถ้าคุณประสบความสำเร็จ ประสบปัญหานั้นอยู่ไม่ใช่ประสบความสำเร็จประสบปัญหานั้นอยู่คุณก็จะสามารถพูดออกมาจากความรู้สึกภายในของคุณจริงๆได้อะว่าคุณ รู้สึกยังไงคุณแก้และออกจากปัญหานั้นได้ยังไง นะคะ คือคุณพูดจากประสบการณ์ของคุณจริงๆอะนะคะพอเขาเนี่ยนำสิ่งที่คุณประสบพบเจอมาและเอาไปปรับใช้กับเขาเนี่ยสาบอกเลยนะ ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาคือเหมือนกับว่าถ้าวันนั้นน่ะถ้าวันที่คุณออกมาพูดอ่ะมันเป็นปัญหาของคุณถูกปะแล้วคุณสามารถที่จะปลดล็อกแล้วก็ คลี่คลายปัญหาของคุณได้แล้วในระดับหนึ่งนะคะแล้วคุณก็เอามาส่งต่อหรือแบ่งปันสิ่งที่คุณเคยผ่านเคยเจอมาแล้วแล้วทำให้คนอื่นดีขึ้นน่ะ พอคนอื่นนะคะเขาสามารถที่จะแก้ปัญหาตัวเองได้จากคำสวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่หมอสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่หมอ นะคะคือซึ่งสาบอกเลยนะถ้าแบบว่าคุณนะสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับ ให้กับลูกเพจเนาะหรือลูกค้าของคุณได้สาบอกเลยว่านอกจากสินค้าหรือบริการของคุณที่มันจะขายได้ต่อให้วันนี้คุณเปลี่ยนสินค้าไปขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะเขาก็จะยังคงเป็น FC ของคุณแล้วก็รักคุณอะคือเขาไม่ได้บอกเลยอะเขาไม่ได้รักเพราะตัวสินค้าแต่เขารักเพราะความเป็นคุณ สาถึงบอกไงคะว่าหัวข้อการคิดหัวข้อเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่สาจะบอกก็คือนอกจากคิดจากปัญหาของเราเองขอบคุณค่ะพี่หมอขอบคุณมากๆเลยค่ะดีใจมากเลยอะพี่หมอเข้ามาดู <laughs> ขอบคุณค่ะ นะคะขออนุญาตต่อเลยนะคะก็คือ ซึ่งก็คือคิดจากปัญหาของตัวเองที่สาบอกแล้ว เพราะว่าอะไรคะทำไม ต้องบอกแบบนี้เนาะ คนส่วนใหญ่อะคนส่วนใหญ่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของชาวบ้านถูกปะ นะคะ ขอบคุณค่ะคนส่วนใหญ่นะคะอยากรู้อยากเห็นปัญหาของชาวบ้านใช่ปะเราก็เลยแบบหยิบยกหรือนำเรื่องของตัวเองเนี่ยแหละค่ะออกมาขายเลยค่ะนำเรื่องของเราเองเนี่ยแหละค่ะออกมาขายเลยค่ะ นะคะเพราะว่า อย่างที่บอกค่ะคนส่วนใหญ่อยากรู้เรื่องของคนอื่นถูกปะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ บอกเลยว่าตรงเนี้ย อีกข้อหนึ่งที่สายอยากจะบอกคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆลองนึกดูนะ คือเขาไม่ได้อยากรู้หรอกว่าคนที่พูดอะนะสมมุติว่าคุณทำธุรกิจเครือข่ายสายยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างนี้ดีกว่านะคะในกรณีที่แบบว่าคุณอาจจะขายสินค้าหรือออกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในโลกออนไลน์แล้วคุณแบบว่าจากติดลบกลายเป็นติดบวกแล้วชีวิตดีขึ้นเยอะคนไม่ได้อยากรู้อะค่ะว่าวันนี้คุณแบบมีบ้านมีรถมีนู่นมีนี่หรือรวยกี่ล้านกี่พันล้านคนไม่ได้อยากรู้ตรงจุดนี้แต่คนแค่อยากรู้จุดเปลี่ยนของคุณ เท่านั้นเองค่ะว่าวันนี้คุณดีขึ้นยังไงจากศูนย์ จากศูนย์จนมาถึง100วันนี้ค่ะคุณดีขึ้นยังไงนะคะคนไม่ได้อยากรู้ว่าคุณนะคะมีกี่พันล้านเนาะ นะคะซึ่งสาบอกเลยนะว่าอันเนี้ย มันจะเป็นแบบว่าหัวข้อเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนคุณสามารถที่จะใช้ปัญหาของคุณอะมาพูดเป็นหัวข้อในแต่ละวันได้ซึ่งเราอะโดยเฉพาะคนที่แบบว่าเข้ามาในโลกออนไลน์ใหม่ๆอะค่ะยังไม่รู้จะพูดอะไรเนาะนะคะก็นำเริ่มต้นจากหัวข้อหรือสิ่งที่เราเป็นหรือชีวิตเราเนี่ยแหละค่ะออกมาพูดได้เลยก็คืออะไรที่มันพูดได้ก็คือพูดไปแต่อะไรที่คุณไม่สะดวกที่จะพูดอะแค่คุณแค่ก็คือไม่ต้องพูดแล้วก็ตัดมันออกไปก็ได้ค่ะอันนี้คือประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้แถมให้นอกจากปัญหาของเราเองก็คือสามารถที่จะเอาปัญหาของคนอื่นมาพูดได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคือต้องบอกก่อนเลยนะมันต้องเป็นปัญหาที่ คือ จำเป็นที่คุณจะต้องมีประสบการณ์ร่วมถึงเป็นปัญหาของคนอื่นก็ตามแต่คุณจำเป็นที่ต้องมีประสบการณ์ร่วมเพราะคุณจะสามารถ พูดออกมาจาก ความรู้สึกจริงๆของคุณได้นะคะคือพูดแล้วให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณเห็นภาพจริงๆอะค่ะประมาณนี้นะคะซึ่ง อุ๊ยขอบคุณค่ะพี่จอยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ นะคะ โอเค นะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วสาวฝากกดแชร์ออกไปนะคะ และก็เดี๋ยวขอย้อนให้นิดนึงนะคะก็คือในปัจจุบันในภาวะแบบนี้คือคนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องอะไรคะเรื่องเงินใช่ไหมคะคนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องเงินกับเรื่องงานเรื่องตกงานใช่ปะนะคะเพราะว่าหลายๆบริษัทก็แบบว่าเอาพนักงานออกเยอะมากเลยอะค่ะพี่ๆเพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยแหละค่ะ มันก็เห็นไหมเราได้2ปัญหาที่เราจะมาพูดแล้วเราจะมาพูดในไลฟ์สดเราจะเอามาเป็นหัวข้อในการพูดของเราได้ละ นะคะซึ่ง ข้อมูลอาจหาจากที่ไหนถ้าเราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องงานหรือเรื่องเงินเราก็อย่างที่บอกค่ะเอาของคนรอบข้างก็ได้นะคะเข้าไป คือเอาคนที่สนิทนะเข้าไปสอบถามเข้าไปคุยรายละเอียดกับเขาก็ได้หรือยิ่งเป็นประสบการณ์ร่วมของเรายิ่งดีนะคะเพราะว่า เราอย่างที่บอกค่ะเราจะสามารถถ่ายทอดให้ลูกค้าหรือลูกเพจของเราทราบได้ว่าเราปลดล็อกตัวเองแล้ว ทำให้ตัวเองเนี่ยค่ะดีขึ้นในอีกระดับได้ยังไงนะคะเขาก็จะเกิดความเชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นเรามากยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ นะคะหรือว่าบางคน อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักคุณก็สามารถที่จะเอาเรื่องนี้ค่ะเข้ามาพูดในไลฟ์สดของคุณก็ได้แต่ถ้าในกรณีที่คุณขายสินค้าคุณก็สามารถเอาเรื่องพวกนี้ค่ะมาเชื่อมโยงกับสินค้าของคุณก็ได้สายยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบนี้ถ้าวันนี้สาขายสกินแคร์ใช่ไหมแล้วอยากทำให้แบบผู้คนนะคะหน้าใสมากเลยผู้คนหน้าใสสาก็อาจจะอ้างอิงว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยสาไม่ดูแลตัวเองแต่หลังจากที่แบบว่าพอ เลิกกับแฟนคนนี้ไปสมมตินะคะพอเลิกกับแฟนคนนี้ไปสาก็ใช้เครื่องสำอางตัวนี้ค่ะแล้วสาก็ดีขึ้นดีขึ้นอีกในระดับหนึ่งแต่เราต้องพูดอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยคือแบบว่า ตอนเราเหมือนเราต้องพูดให้ลูกค้าค่ะจินตนาการภาพได้ว่าถ้าเขาอะ ถ้าเขาเป็นแบบเราในเมื่อก่อนหน้าเป็นสิวหน้าเป็นฝ้าหน้าเป็นกระเยอะๆแล้วเขามาใช้เครื่องสำอางเนี้ยแล้วมันดีกับชีวิตเขา นะคะคือพูดพยายามพูดให้ลูกค้าทัดหรือเห็นภาพให้เยอะที่สุด นะคะอันนี้ก็จะส่งผลต่อยอดขายอย่างที่สาเคยพูดไปใน TikTok นะคะอย่างที่สาเคยพูดไปใน TikTok เมื่อน่าจะประมาณเมื่อเช้านะคะซึ่งอันนั้นคือเราพูดตอนเช้าแล้วเราก็ไม่ได้มีอัดไว้นะคะ หุยขอบคุณค่ะพี่จอยมุมนี้สวย โอเคค่ะสำหรับ โอเคมีเรื่องการเงินใช่ไหมคะปัญหาก็จะมีหลายอย่างเนาะมีปัญหาการเงินความรัก นะคะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็คืออย่างที่บอกคือเริ่ม list ตั้งแต่ปัญหาตัวเองแล้วก็ปัญหาคนอื่นนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าคิดว่าเยอะแล้ว คิดว่าแค่นี้คุณ list แล้วคุณได้ปัญหาที่แบบว่ามันเยอะแล้วที่คุณจะสามารถมาพูดและนอกจากนั้นก็คือถ้าคุณขายสินค้าหรือบริการคุณเอาปัญหามาเชื่อมกับสินค้าหรือบริการของคุณนะคะและพูดให้ลูกค้าเห็นภาพเยอะที่สุดค่ะ พูดให้ลูกค้าเห็นภาพเยอะที่สุดและหลังจากนั้นนะคะพอลูกค้าเริ่มเห็นภาพแล้วอะคุณต้องกระตุ้นแรงปรารถนาให้ลูกค้าอยากซื้อสินค้าหรือบริการของคุณนะคะกระตุ้นแรงปรารถนาเขาเข้าไปอีกในการซื้อ นะคะเพียงแค่นี้ค่ะคุณก็จะสามารถปิดการขายได้คุณต้องทำให้ลูกค้าเห็นภาพว่าถ้าวันนี้เขากินของคุณเขาใช้ของคุณเขาซื้อของคุณไปอ่ะแล้วเขาจะสวยขึ้นเขาจะดีขึ้นเขาจะมีสุขภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในอีกระดับนึงค่ะซึ่งวันนี้นะคะสาก็มาแนะนำให้ประมาณนี้เนาะก็คือยังไงนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่ายังไงนะคะเราก็จะมีนัดกันทุกๆวันนะคะตอน 19:19 น.นะคะก็จะมารับเกี่ยวกับความรู้นะคะความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับเทคนิคการออกมาสร้างตัวตนการทำออนไลน์นะคะซึ่งพี่ๆนะคะสามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะก็คือตอนเวลา 19:19 น.นะคะตั้งแต่วันอังคารถึง วันอาทิตย์นะคะก็ สำหรับไลฟ์นี้นะคะก็อาจจะมาไม่นานนะคะก็มาไม่นานนะคะ อันนี้คือขออนุญาตปิดไลฟ์เลยแล้วกันนะคะทางแฟนเพจขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ